เอ่อเตรียมตัวนะคะที่จะไปเทศกาลร่วมงานเทศกาลเมืองหนังเมืองคานแล้วก็กำลังจะออกเพลงใหม่นะคะเดือนหน้าเป็นซิงเกิล
ปกติช่วงนี้เราใช้ชีวิตอยู่ที่ไทย
หรือว่าต่างประเทศคะ
ต่างประเทศ
ตอนนี้ก็ไปไปมาๆค่ะแต่ช่วงนี้กลับมาทำเพลงก็ทำเพลงที่นี่นะคะ
เพลงใหม่ที่ว่านี่เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรยังไงคะพี่ปา
เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะเป็นเพลงสากลนะคะชื่อเพลง You Melt My Heart
มันอันนี้ใครเป็นคนเขียนให้เราครับ
ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นโปรดิวเซอร์นะคะที่เคยทำเพลงให้พี่ก็ชื่อคุณปอนะคะเพลง You Melt My Heart เนี่ยความหมายก็จะเป็นคุณทำให้หัวใจฉันละลาย
อืม
พี่ปามีส่วนร่วมกับเพลงยังไงบ้างอะคะ
คือช่วงนี้มี
ค่ะก็พี่ก็จะคุยเรื่องคอนเซปต์ว่าเราอยากได้คอนเซปต์ยังไงนะคะแล้วก็เกี่ยวกับความรักว่าเราอยากจะได้อ่าความหมายยังไงนะคะแล้วก็มานั่งคุยกับโปรดิวเซอร์
อืมว่า
ที่ทำเพลงความรักนี่เพราะคนข้างๆหรือเปล่าคะพี่ปา
เออคุณข้างๆคือใครคะช่วยบอกช่วยช่วยแนะนำนิดนึง
<chuckles> ค่ะก็ด้วย ก็แฟน
อ่า
เป็นมายังไงคบกันได้ยังไงคบกันนานหรือยังคะพี่ปา
เออ
<laughs> ค่ะก็คบกันมาแบบครึ่งปีแล้ว
อืมครึ่งปี
ค่ะ
ครึ่งปีเจีอกันได้ยังไงคะพี่ปา
ครึ่งป
ก็เจอกันในงานนะคะเพราะว่างานของเราก็ไปตามงานแล้วก็เจอเขาว่าเขาก็อ่ามาเป็นนายเป็นนายแบบมาจากประเทศบราซิลแล้วก็ค่ะ
เขาถูกใจเราตรงไหนอะ
ไปเจอไหนก็เขาเป็นคนน่ารักและที่สำคัญก็รู้สึกว่าเขามีความจริงใจนะคะไม่เหมือนกับคนหล่อๆทั่วไปที่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เจ้าชู้
พี่ปาขออนุญาตถามนิดนึงด้วยแบบอ่าที่เราก็อายุแบบประประมาณนี้แล้วอย่างเงี้ยเรากลัวแบบเออเขาจะเข้ามาหลอกจะเอออะไรเราหรือยังไง
กลัวไหมกลัวแต่ว่ากับคนนี้นะเท่าที่รู้จักกันมาครึ่งปีแล้วก็คิดว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะว่าเขาก็ซื้อของขวัญแบบเอ่อดีๆให้อะไรเงี้ยซื้อสร้อยคอให้ซื้ออะไรนะคะก็แล้วก็ไปไหนก็เขาก็จะเป็นสุภาพบุรุษก็จะแบบจ่ายค่านู่นค่านี่ตลอด
ก็คือเขาไม่ได้เอาจากเราฝ่ายเดียวเขาก็ให้เราด้วย
ใช่ ใช่
ครึ่งปีที่ผ่านมา happy ไหมคะพี่ปา
ก็ต้องยอมรับว่า happy มาก
อืม
พี่ปาคะอันนี้พี่ปาปิ๊งเขาหรือว่าเขาปิ๊งพี่ปา
<laughs> คะ
ใคร
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ใครปิ๊งใครก่อน
ใครปิ๊งใครก่อน
จริงๆแล้วเวลาเจอกันก็เราก็ต่างคนต่างมองกัน
อ่าฮะ
แล้วก็ก็ชอบกันต่างคนก็ต่างชอบกันก็เลยแลกเปลี่ยนเบอร์กันแลก Instagram อะไรพวกนี้
พี่ปาอายุห่างกันเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
กี่ปี
ก็สิบหกปี
อืม
<chuckles>
มันมีอ๋อมันมีผลกับความรักไหมคะ
มันมีผลไหมมันมีผลกับว่าเออการ
มีผลไหมอืม บางอย่างอาจจะต้องปรับอะไรกัน เพราะเขายังอายุน้อยกว่าเรา เราจะมีความเวลาเราอายุมากขึ้น เราก็จะมีความใจเย็นมากขึ้น บางครั้งก็จะมีใจร้อนบ้าง ขี้หวงอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องคอยอธิบายว่าไม่มีอะไรนะ เพราะว่าแบบอย่างมางานอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบบางทีมองใครก็ไม่ได้แบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อันนี้เขาอยู่ที่ไทยหรือว่าเขาอยู่
ตอนนี้อยู่ค่ะ อยู่ที่นี่
เขาเป็นคนเขาอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่
ด้วยความที่เขาเป็นนายแบบเราห่วงไหมคะ
ก็หวงนะ แต่ในอีกอีกอีกด้านหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่าเวลาเขาไปกับเรา เขาก็ไม่มองคนอื่น
เออ
เขาก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเราเป็นผู้หญิงที่เขาสวยที่สุดในสายตาของเขา นั่นคือสิ่งที่แบบก็ภูมิใจมาก น่ารัก
แล้วมีสาวๆผู้หญิงเข้าหาเขาเยอะไหมคะ
เยอะ <chuckles> ก็เยอะ
แล้วเราจัดการยังไงอะ
ก็ก็จะคุยกันนะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแบบอ่า message เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกก็จะถามเขาว่าใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกก็ก็เข้าใจอะนะอ่าหน้ารูปร่างหน้าตาเขาก็เป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีผู้หญิงเข้ามา แต่เรากลับรู้สึกภูมิใจว่าเขาเลือกที่จะอยู่กับเรา
พี่ปาถามเขาไอ้นิดหนึ่งได้ไหมว่าเขาแบบประทับใจอะไรในตัวเราในความเป็นแบบเออในความเป็นเรา
Um, they want to know that um, what is your um, uh, what is your how do you feel about me?
Oh, what I think about Tirak?
ที่รัก
ที่รัก
เออ
Yeah, very much. Yeah. Oh, we've been we've been together. It's been a while already, and thinking now to take her to Brazil to meet my family. And yeah, I like to spend time with her a lot because I love her a lot. And sometimes she asks, like, she likes to when I call her Mia Tikarop somehow. <laughs>
เขาว่าไงบ้างครับพี่ปา
Yeah, like,
ค่ะเขาก็บอกว่าเขาอยากจะพาพี่ไปอ่าบราซิลไปรู้จักกับครอบครัวของเขา
อ่ะพี่ปาไป
เขาก็รู้สึกว่าเขารักรักพี่มาก
อืม
แล้วก็อ่าก็ดีใจที่ได้ได้ได้เจอกัน
สำหรับผลงานเดี๋ยวสุดท้ายละครับสำหรับผลงานเพลงใหม่ของพี่ปาที่จะปล่อยนี่คือแบบคิดจะเอาเขามาเล่นเป็นพระเอกเอ็มวง เอ็ม วี บ้างไหม
จริงๆก่อนที่พี่จะเจอเขาอ่ะพี่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเรียบร้อยแล้วถ้าไม่งั้นก็คงจะเอาเล่นแน่นอนคือถ่ายเพราะว่าตอนนั้นพี่ไปประเทศกรีซก็ไปไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วแล้วกลับมาถึงได้มาเจอกัน
เออ อ่า
คือถ่ายไปแล้ว
ก็รอ เอ็ม วี ครั้งต่อไป
เพลงถัดไป
ใช่คงต้องรอเพลงต่อไป
ก็อาจจะเป็น
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ปาฝากเป็นกำลังใจให้สาวๆที่จะประกวดวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะอืมพี่ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ อาอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองนะคะว่าเหมือนกับพี่ว่าเราต้องทำได้นะคะ ทุกคนสวยหมดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ชนะวันนี้ ก็ พี่เชื่อว่าทุกคนสวยและน่ารักทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเอ่อการประกวดก็ต้องเลือกแค่คนใดคนหนึ่งนะคะ ยังไงพี่ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วคนที่ไม่ได้รับรางวัลวันนี้ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ยังไงพี่เชื่อว่าทุกคนสวยหมดทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะ ที่จะปล่อยในเดือนหน้านะคะ ชื่อเพลง You Melt My Heart นะคะ เป็นเพลงที่อ่าเป็นเพลงที่อ่าอยากจะบอก ให้ทุกคนรู้สึกว่าเราอ่า หลงรักนะคะ เวลาที่เราหลงรักกับใครสักคนหนึ่งมันรู้สึกว่าหัวใจเราละลายนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ามีความรักนะคะ แล้วก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ ก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ที่กำลังจะออก แล้วก็มิวสิกวิดีโอก็ถ่ายที่ประเทศกรีกนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดู